Hello สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะทุกคน หัวข้อในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตาม ig แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เราจะทำผ่านเว็บไซต์ค่ะทุกคน ชื่อเว็บไซต์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ปั๊มฟอร์ ดอท คอม นะคะ คำว่าปั๊มในที่นี้สะกดโดยใช้ไม้โทค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำนะคะ ยังง่ายแล้วก็ปลอดภัยเหมือนเดิม เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ มีมือถือก็สามารถทำตามได้แล้วค่ะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงติดตามได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้า Google ค่ะ จากนั้นนะคะ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ปั๊มฟอร์ ดอท คอม ค่ะ คำว่าปั๊มนะคะ สะกดด้วยไม้โทค่ะ จากนั้นก็มองหาเว็บไซต์ที่เขียนว่าระบบปั๊มฟอร์ปั๊มไลค์อันดับหนึ่งของไทยค่ะ คลิกเข้าไปเลย หน้าตาเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาสมัครสมาชิกกันนะคะ กดขีดสามขีดขวามือด้านบนเลยค่ะ กดคำว่าสมัครสมาชิกนะคะ ตรงชื่อและอีเมลนะคะ อุ้มจะใช้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ และอุ้มจะตั้งชื่อให้มันเหมือนกันนะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ก็ใส่ของเราไปเลยค่ะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคิดเองและตั้งใหม่ได้เลยค่ะ รวมไปถึงชื่อและอีเมลนะคะ เพื่อนๆสามารถคิดขึ้นมาเองแล้วก็ตั้งได้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ จะเห็นว่าเรามีเงินอยู่ศูนย์บาท เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทักไลน์หาแอดมินเพื่อเติมเครดิตฟรีกันนะคะ เปิดโปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign web support ค่ะ พิมพ์ตามอุ้มได้เลยนะคะทุกคน มาถึงหน้านี้นะคะ เราก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งเขาไปว่าต้องการเติมเครดิตฟรีค่ะ แอดมินจะขอ username นะคะ เราก็ส่ง username ไปให้ได้เลยค่ะ พอแอดมินแจ้งว่าเรียบร้อยนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์เดิมค่ะ refresh หน้าจอหนึ่งทีนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้มีเงินในระบบแล้วค่ะ หนึ่งบาท เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเอาเงินนี้ไปปั๊ม for ig แบบฟรีกันค่ะ กดขีดสามขีดขวามือด้านบนนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ตรงช่องการบริการนะคะ ก็ให้เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองใช้ฟรี แพ็กเกจนะคะ ก็เลือกคำว่าเพิ่ม for ig ฟรีค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดหน้า ig ของเราขึ้นมา กดคำว่าแชร์โปรไฟล์ค่ะ กดคำว่า copy link ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาใส่ในช่องลิงก์แบบนี้ได้เลย ตรงจำนวนนะคะ ก็ใส่ สามสิบ for ค่ะ เป็นขั้นต่ำ แล้วก็กดสั่งงาน กลับมาที่หน้า ig เหมือนเดิมนะคะ ยอดเริ่มของเราก็คือ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง follow นะคะ เราก็ refresh หน้าจอรอยอดขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ยอด follow ขยับไปอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม follow แล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ ยอด follow ทยอยขึ้นจริงด้วยค่ะเพื่อนๆ หากใครสนใจอยากปั๊ม follow ฟรีนะคะ ก็สามารถทำตามอุ้มได้เลยที่เว็บไซต์ ปั๊มฟอร์ ดอท คอม ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มผู้ติดตาม ig แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ จากในคลิปนะคะจะเห็นแล้วว่ายอดฟอลเนี่ยทยอยขึ้นจริงนะคะ แล้วก็ได้ยอดจริงแบบไม่จกตาด้วยค่ะ แต่ที่อุ้มจับเวลานะคะ หนึ่งนาทียอดฟอลทยอยขึ้นแล้วค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมค่ะ ในการทำงานให้กับเรานะคะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่างานที่เราได้นะคะ มีคุณภาพมากๆเลย และตอนนี้นะคะ ร้านเขาก็เปิดให้ทดลองใช้ฟรีด้วย หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ปั๊มฟอร์ ดอท คอม ได้เลย คำว่าปั๊มในที่นี้สะกดโดยใช้ไม้โทค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดเว็บไซต์ให้ดูตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้พิมพ์ตามกันได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร้านยังมี ไลน์ แอดด้วย หากใครสนใจนะคะ อยากคุยกับแอดมิน ก็ทักไลน์ไปหาได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ เว็บซัพพอร์ต ค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ